สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
เคยสังเกตกันไหมครับว่าทำไมพ่อแม่ของเราถึงอยู่กันได้นานขนาดนี้ทั้งที่บางครั้งก็มีปากเสียงหรือเถียงกันบ้างหรือบางครั้งก็มีงอนมีน้อยใจแต่ก็ไม่ยักจะทิ้งกันไปไหนซึ่งพวกท่านมีวิธีดูแลรักและประคับประคองกันอย่างไรถึงได้อยู่ด้วยกันมาขนาดนี้ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู8วิธีดูแลรักแบบคนรุ่นก่อนที่คุณควรนำมาใช้นำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คู่รักยุคปัจจุบันควรนำกลับมาปรับใช้ให้อยู่กันอย่างได้ยืดยาวส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นตามไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ข้อที่ 1 ข้อจำกัดเรื่องเทคโนโลยี จะเห็นได้ว่าสาเหตุใหญ่ๆของความเหินห่างในทุกวันนี้มาจากเทคโนโลยีครับลองสังเกตดูว่าขณะที่คุณทั้งคู่นั่งอยู่ข้างๆกันก็จริงแต่ความสนใจกลับอยู่ที่มือถือดังนั้นความรักควรมีข้อจำกัดในการใช้เทคโนโลยีบ้างเพื่อไม่ให้มีช่องว่างกันเกินไปครับ ข้อที่ 2 การพูดจา คนรุ่นเก่าเขาจะพูดจาให้เกียรติกันโดยเฉพาะคนที่รักกันแล้วยิ่งต้องรักษาน้ำใจและให้เกียรติกันมากๆก็เพราะความจริงแล้วคนที่จะอยู่กับคุณไปนานแสนนานก็คือคนที่อยู่ข้างๆคุณนั่นแหละครับ ข้อที่ 3 ความคิด สำหรับเรื่องของความคิดนั้นคือการอยู่กับปัจจุบันให้มีความสุขที่สุดแล้วก็เก็บอดีตที่ผ่านไปไว้เป็นแค่บทเรียนสอนให้ระวังหากเกิดปัญหารักขึ้นคุณต้องเปลี่ยนความคิดที่อยากจะเอาชนะกันและกันให้มันกลายเป็นความเข้าใจแบบคนรุ่นเก่าจะดีที่สุดครับ ข้อที่ 4 ความจริงใจ แน่นอนครับว่าคนรุ่นเก่ามีความจริงใจให้กันมากสังเกตได้จากเมื่อตอนจีบกันใหม่ๆคนรุ่นเก่าจะจีบกันผ่านการเขียนจดหมายหรือนานมากกว่าจะได้เจอหน้ากันจึงต้องอาศัยความจริงใจเป็นตัวยึดเหนี่ยวจิตใจไว้ด้วยกันครับ ข้อที่ 5 ความไว้วางใจ เมื่อได้คู่รักกันอย่างสมหวังแล้วคนรุ่นเก่าจะมีความไว้วางใจต่อคู่รักตัวเองกล้าที่จะตัดสินใจแทนกันกล้าที่จะทำอะไรให้กันได้ซึ่งมันหมายถึงความรักที่ดีและผูกพันกันของคนทั้งคู่นั่นเองครับ ข้อที่ 6 ไม่ผิดสัญญา ก็เพราะเมื่อก่อนการผิดสัญญาถือเป็นเรื่องที่ค่อนข้างร้ายแรงมาก เนื่องจากไม่มีเทคโนโลยีในการติดต่อสื่อสารได้ง่ายเหมือนสมัยนี้ จึงทำให้คนรุ่นเก่ายึดมั่นถือมั่นกับคำสัญญามากๆครับ ข้อที่ 7 แก้ปัญหาตัวเองด้วยตัวเอง จริงอยู่ที่คู่รักหากมีปัญหาก็ต้องช่วยเหลือกัน แต่หากปัญหานั้นเป็นของคุณที่สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเอง ก็จงแก้ไขไปก่อน เพราะคนรุ่นเก่าเขาจะไม่ค่อยอยากให้คนรักได้รับรู้เรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจกันครับ ข้อที่ 8 วางแผนอนาคต สิ่งนี้ถือเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจได้ดี เพราะการวางแผนอนาคตจะทำให้คุณทั้งคู่มีเป้าหมายที่ชัดเจนร่วมกัน ทำอะไรก็จะได้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งคนรุ่นใหม่ไม่ค่อยเห็นความสำคัญของข้อนี้เท่าไหร่นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ 8 วิธีดูแลรักแบบคนรุ่นก่อนที่คุณควรนำมาใช้จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา หากคุณต้องการให้ความรักของคู่ตัวเองอยู่ด้วยกันได้ยาวนาน แบบคู่ของพ่อและแม่ หรือคนรุ่นเก่าๆ ก็ให้ลองเอาวิธีเหล่านี้ไปปรับใช้กันดู เพราะล้วนแล้วแต่เป็นวิธีที่ได้ผลดีมาแล้วทั้งนั้นครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ